إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อ Allah มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และจงออกห่าง จากทุกสื่อ และทุกสิ่ง ที่จะนำไปสู่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยากที่จะ นำเรียน หะดีษที่เรานั้นได้ทิ้งในเดือนที่แล้วนั่นก็คือหะดีษจิบรีล ถือว่าเป็นหะดีษหนึ่งที่เป็นแม่บท โดยประมวลเนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และมีถ้อยคำหนึ่ง ที่ท่านจิบรีลได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการถามในเรื่องของหลักอิสลามทั้งห้า แล้วก็หลักอีหม่าน หนึ่งใน หลักอีหม่านที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ศรัทธานั่นก็คือ6ประการ การอีหม่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึง การอีหม่านเนี่ยประกอบไปด้วย ในเรื่องของหลักความเชื่อ การกระทำแล้วก็คำพูด ทั้งสามองค์ประกอบเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเพื่อที่จะเป็นการเติมเต็ม ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องการที่จะ ถูกเรียกว่าเป็นมุสลิม เราจะต้องเปล่งออกมาด้วยกับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ หากเราต้องการที่จะเติมเต็มเงื่อนไขของอิสลามเราจะต้องปฏิบัติในสิ่งที่เป็นวาญิบ หากเราต้องการที่จะเติมเต็มมากกว่านั้นอีกนั่นก็คือการขวนขวาย สิ่งที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ได้ตกผลึก ในเรื่องของการอีหม่าน ถึงขั้นเป็นมติเอกฉันท์ของบรรดานักวิชาการว่าอีหม่านนั้น มีเพิ่มและก็มีลด มีเพิ่มด้วยกับการเชื่อฟังต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นอยู่กับระดับต่างๆทั้งภาคปฏิบัติ ที่เป็นภาควาญิบหรือว่ามุสตะฮับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้กระทำและก็ลดด้วยกับหลายต่อหลายปัจจัยที่เป็นการปฏิเสธศรัทธา และเป็นการฝ่าฝืนหรือบาปต่างๆที่เป็นบาปใหญ่และก็บาปเล็กโดยแนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ลงรายละเอียดต่างๆเพื่อที่จะไม่ให้เรานั้น ไปกล่าวหาพี่น้องของเราโดยไร้ความเป็นธรรม พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเรารู้ว่าการอีหม่านของเรามีเพิ่มแล้วก็มีลด เราจะต้องทราบว่าไม่ใช่แค่เพียงเราอย่างเดียวแต่คนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นอิหม่ามคนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคนที่เป็นกษัตริย์หรือว่าคนที่ปกครองเราพวกเขาเหล่านั้นก็มีเพิ่มและก็มีลดการที่เรา รู้จุดนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราก็จะให้สิทธิของแต่ละคนในแต่ละหน้าที่ต่างๆให้สมกับสิ่งที่เขานั้น ได้ตระหนักกับหลักการศาสนาเมื่อเวลาเราพูดถึงในเรื่องของความรักที่มีต่อพี่น้องของเรา เราก็จะรักด้วยกับความเป็นธรรมหากพี่น้องของเรา ประพฤติปฏิบัติในเรื่องของอีหม่าน ละหมาด5เวลาถือศีลอดประกอบพิธีฮัจญ์หรือว่าทำในเรื่องของหลักปฏิบัติครบถ้วนในเรื่องของภาคบังคับเราจะต้องให้ความรัก ที่ไม่เหมือนกับบุคคลที่หย่อนยานในเรื่องของหลักการศาสนานี่คือหลักเลยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ด้วยเหตุนี้การที่เราจะเกลียดชังบุคคลหนึ่งบุคคลใด เราจะต้องเกลียดชังเหมือนที่เรานั้นรักในเรื่องของอะไร หลักความเชื่อรักในเรื่องของพฤติกรรมของเขาสอดคล้องกับแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้ง3องค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด หรือว่าหลักความเชื่อหรือว่าหลักปฏิบัติที่สอดคล้องกับหลักการศาสนา และในตรงกันข้าม หากเราเกลียดชังคนหนึ่งคนใด มันก็จะย้อนกลับมาในเรื่องของหลักอีหม่าน เขาฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาในการกระทำให้เรานั้นเกลียดชังพฤติกรรมที่เขากระทำไม่ว่าบุคคลเหล่านั้นอาจจะเป็นผู้ที่อยู่ในระดับอันมุฮซินหรือว่ามุมินหรือว่ามุสลิมก็ตามเหมือนที่หะดีษญิบรีล ได้บ่งบอกถึงระดับขั้นของบรรดาผู้ที่ศรัทธาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแนวทางของชาวอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ลงรายละเอียดไม่ได้ตัดสิน โดยภาพรวม เป็นการให้ความยุติธรรม ของบุคคลที่มีอีหม่าน และเป็นการให้ความยุติธรรมของบุคคลที่หย่อนยานในเรื่องของหลักการศาสนา พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หนึ่งใน หลักฐาน ที่บรรดานักวิชาการได้บอกในประเด็นเหล่านี้มากมายไม่ว่าจะเป็นลียัสดาดูอีมานันมาอาอีมานิฮิม เพื่อที่จะให้พวกเขานั้นเติมเต็มอีหม่านซึ่งกันและกัน วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะต้องอะไร เราจะต้องทำยังไงให้อีหม่านของเรานั้นเพิ่ม แต่ในตรงกันข้าม เราจะต้องรู้ด้วยว่าแก่นแท้ของมุสลิมเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ เต็มอยู่ตลอดเวลาบางครั้งมันก็จะหย่อนยาน เหมือนกับมาฟังคุตบะห์ บางคนอาจจะมาด้วยกับอะไรด้วยกับการตั้งเจตนาที่แน่วแน่เพื่อที่จะแสวงหาความรู้จากคุตบะห์ แต่บางคนอาจจะหลับตั้งแต่กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ ก็มีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้น ให้เรารู้ถึงบริบทของแต่ละคนเพื่อที่จะให้เรานั้น สร้างอีหม่านของเรา ให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นแต่เมื่อไรที่เรานั้นลด เมื่อใดที่เรานั้นอ่อนแอหรือว่า ขี้เกียจขึ้นมา ก็อย่าให้เรานั้นได้ท้อแท้ และขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เรานั้นบกพร่อง พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บ่งบอกว่า มุมินหรือว่ามุสลิมนั้น มีความเหลื่อมล้ำกันในเรื่องของอีหม่าน หนึ่งในหะดีษนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันรออามินกุมมุงกะรอนฟันยุกัยยิรฮูบิยะดีฮิ ใครก็ตามที่เห็นความผิด เขามีอำนาจ กุมอยู่ในมือให้เขาเปลี่ยนแปลงด้วยกับอำนาจของตนเอง ในแต่ละคนในแต่ละภารกิจของคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหน้าที่ของคนเนี่ยก็แตกต่างกัน บางคนอาจจะมีครอบครัว ให้เขาทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในบ้าน บางคนอาจจะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นอิหม่ามหรือว่าเป็นคนที่ดูแลชุมชน ให้เขาทำหน้าที่เท่าที่เขามีความสามารถโดยที่คำนึงถึงผลเสียที่ตามมาและก็ผลดีที่ตามมาถ้าหากว่าเราดู ในการอีหม่านของเราเนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลในแต่ละระดับชั้นต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฟะอิลลัมยัสตะติฟะบิลิซานิฮิ หากเขาไม่มีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ให้เขาชี้แจง ให้เขาอธิบาย สิ่งนี้คือสิ่งที่ผิด การกระทำนี้คือการกระทำที่ผิดในกรณีที่เขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยกับการอธิบายแล้วเขาคิดถึงผลเสียที่ตามมาผลดีที่ตามมา ชั่งน้ำหนัก ความดีและความชั่วที่ตามมาที่เขานั้นปราบปรามสิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ทุกคนที่รู้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสามารถที่จะสั่งเสีย สามารถที่จะห้ามปรามความชั่วได้ เพราะบางอย่างที่เป็นประเด็นของหลักการศาสนา มันก็จะเห็นต่างกัน คำว่ามุงกัดในที่นี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือความชั่วที่โจ่งแจ้งความชั่วที่ไม่มีนักวิชาการคนใดขัดแย้งกันส่วนความชั่ว ที่ต่างฝ่ายต่างมองต่างมุมกันและขัดแย้งกัน มันคนละการปราบปรามในแต่ละขั้นเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังนั้นเราจะต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ให้ดี บริบทในแต่ละคนบริบทของแต่ละคนเนี่ย บางคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสั่งห้ามความชั่ว จนกระทั่งบุคคลเหล่านั้นเกิดผลเสียขึ้นมา ก็มีดังนั้น ในการดูบริบทในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ฟะอิลลัมยัสตะติฟะบิกอลบิฮิวะซาลิกะอัดอะฟุลอีมาน และใครก็ตามที่ไม่สามารถที่จะ พูดได้ไม่สามารถที่จะชี้แจงได้ให้เขาปฏิเสธด้วยกับหัวใจของเขาว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำที่ มันผิดต่อหลักการศาสนา ในภาวะของคนที่ไม่มีความสามารถและเขาปฏิเสธด้วยกับหัวใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในเคสนั้นๆถือว่าเป็นสิ่งที่อ่อนแอ เป็นการอีหม่านที่อ่อนแอที่สุดแต่เขาอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องอื่นก็ได้เพราะไม่ใช่ทุกเรื่องพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ใช่ทุกคนสามารถที่จะเห็นความชั่วและก็เปลี่ยนแปลงได้ บางครั้งเราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องเรื่องหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังเพื่อพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านเนี่ยไปดาวะห์ ไปเชิญชวนผู้คนที่อยู่ในเมืองตอเอฟ ไม่ประสบความสำเร็จแต่ท่านก็ยังเผื่อกลุ่มเป้าหมายว่าฉันเอาคุณพ่อเขาไม่ได้ ฉันหวังว่าลูกๆของเขาก็จะได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม ท่านนบีได้กล่าวว่าบัน อารุจูอัยยุคริจัลลอฮุมินอัสลาบิฮิมอัยยะบุดุลลอฮุวะลายุชริกูบิฮิชัยอะ วันนี้ฉันอาจจะเอาคุณพ่อเขาไม่ได้ เราอาจจะเปลี่ยนแปลงญาติพี่น้องของเราไม่ได้แต่ว่าให้เรากระทำพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเท่าที่เรานั้นมีความสามารถ และก็เราก็หวังว่า หากวันนี้ไม่ประสบความสำเร็จไม่แน่ลูกหลานของเขาอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ เคารพต่ออัลเลาะห์โดยที่ไม่ได้ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือการอีหม่านในแต่ละสภาพพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในคราวหน้าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพราะสัจธรรมเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่เรา บางครั้งเขาอาจจะยอมรับ สัจธรรมจากบุคคลอื่นก็ได้ ด้วยเหตุนี้เราอย่าได้ท้อแท้กับกลุ่มเป้าหมาย และเราอย่าได้ปัดทิ้ง บุคคลที่ไม่ได้ตามเราให้เรานั้นมีความเมตตา เพราะคนที่หย่อนยานพี่น้องเราจะต้องมองด้วยสายตาที่มีความเมตตา นี่คือแนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการที่เราบอกว่าเรานั้นอีหม่านเราจะต้องปฏิบัติ ไม่ใช่พูดออกมาโดยที่ไม่ได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นวาญิบเรากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่เราไม่ละหมาด5เวลา เรากล่าวว่าเราพูดเราซิกรุลลอฮ์เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ว่าในช่วงของเดือนรอมฎอนเราไม่ถือศีลอด เราไม่ได้ออกซะกาต ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้เราจะต้องคิดว่าอีหม่านของเราอยู่ในระดับขั้นใด ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อเรารู้ว่าการอีหม่านเนี่ย มันมีหลายแขนงเราเองจะต้องระมัดระวังตัวของเรา ว่าเรานั้นอย่าไปรับรองตนเองว่าเรานั้นเป็นผู้ที่มีอีหม่าน บรรดานักวิชาการซะลัฟพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เขายังละเว้นเลยการที่เราจะบอกว่าอานามุมินฉันเป็นผู้ที่ศรัทธาบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านบรรดาซะลัฟ ไม่ว่าท่านอิหม่ามอัชชาฟีและบรรดานักหะดีษบอกว่าอานามุมินอินชาอัลลอฮ์ฉันเป็นผู้ที่ศรัทธาหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้มันเป็นอีหม่านที่มีความสมบูรณ์ แน่นอนซะเหลือเกินพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อีหม่านของเราเนี่ย มันไม่มีทางที่จะมีความสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้บรรดานักวิชาการซะลัฟเนี่ยก็เลย ไม่กล้าที่จะรับรองตนเอง นับภาษาอะไรเราบอกว่าเราเนี่ยอะห์ลุสซุนนะห์เราเป็นชาวอะห์ลุสซุนนะห์ ทั้งๆที่เรานั้นไม่สามารถที่จะกระทำบางอย่างที่เป็นแบบอย่างของท่านนบีได้หมด ดังนั้นให้เราเผื่อใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แต่ถ้าหากว่าเขาถามว่าคุณเนี่ย เป็นกาเฟรหรือว่ามุมิน เราสามารถที่จะบอกตรงๆว่าเราเป็นมุมินเหมือนกับ ความเห็นของท่านอบูฮานีฟะห์ ด้วยเหตุนี้ หลักๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทำไมถึงหยิบยกตรงนี้เพราะเนื่องจากว่าอย่าให้เรานั้น รับรองตนเองว่าเรานั้นเป็นผู้ที่มีอีหม่านที่สมบูรณ์บางครั้งเราอาจจะไม่สมบูรณ์ก็ได้ ให้เราเผื่อใจตัวของเราเองและก็เผื่อใจพี่น้องของเราที่อยู่รอบข้าง ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อเราบอกว่า เราเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลักศรัทธาทั้ง6ประการไม่ว่าจะเป็นการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ การศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ การศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ต่างๆและการศรัทธาต่อบรรดาศาสนทูต และการศรัทธาต่อวันสิ้นโลกตลอดจนการศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะทั้ง6ประการเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะเลือกปฏิบัติในการอีหม่านได้ เราบอกว่าเราอีหม่านแค่เพียง ในเรื่องของ การอีหม่านในวันสิ้นโลกแต่เราไม่ได้อีหม่านในเรื่องของการกำหนดสภาวะก็ไม่ได้ ต่างจากคำว่าอีหม่าน มันมีแขนงต่างๆแต่เนื้อในของการที่เราอีหม่านทั้ง6ประการนั้นไม่สามารถที่จะแยกย่อยเลือกปฏิบัติได้ให้เรานั้นปฏิบัติอีหม่านต่อพื้นฐานของการอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้เนี่ย เมื่อเรารู้เช่นนี้เราก็จะเผื่อใจให้กับพี่น้องของเราที่อ่อนแอ เราก็จะเผื่อใจพี่น้องของเราที่อยู่ในระดับขั้นต่างๆที่ทำหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือว่าผู้นำต่างๆไม่ได้ตัดสิน โดยไร้ซึ่งความเป็นธรรมว่าพวกเขาเหล่านั้น เป็นผู้ที่มุนาฟิกบ้าง เดี๋ยวนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสื่อต่างๆอันตรายมาก ในการยัดเยียดพี่น้องของเราว่าเป็นมุนาฟิกบ้าง หรือว่าอยู่ภายใต้ยิวบ้าง หรือว่า เป็นผู้ที่อยู่ภายใต้ระบบตอกูตบ้างโดยไร้ซึ่งการอธิบายในประเด็นเหล่านี้มันจะนำไปสู่การอะไร การตักฟีร การกล่าวหาพี่น้องของเราว่าตกศาสนาทางอ้อม สิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นแล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน กลุ่มคนที่พยายามที่จะทิ่มแทงเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยัดเยียดข้อกล่าวหาว่าเป็นมุนาฟิก ทั้งที่เหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีบรรดาซอฮาบะห์อยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อการยัดเยียดข้อกล่าวหาว่าบรรดาซอฮาบะห์เป็นมุนาฟิก เป็นผู้นำที่มุนาฟิก ก็เลยผ่านในเรื่องของบรรดาผู้นำต่างๆในยุคนี้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยากมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในภาวะที่เขาเรียกว่าฟิตนะห์ต่างๆให้เรานั้นหวนกลับมาดูหลักของเรา ว่าเราเนี่ยอ่อนแอ บางคนคิดว่าการที่เราอ่อนแอเนี่ยผู้นำมันจะต้องสมบูรณ์ตลอดไม่ใช่เช่นนั้นพี่น้องเขาคือคนเราก็คนมันจะต้องมีความบกพร่อง ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะฝาก ในประเด็นเหล่านี้เพื่อที่จะให้เรานั้นระมัดระวังในการกล่าวหาบุคคลอื่น และก็เพื่อที่จะเป็นการเติมเต็มตัวของเรา วันนี้เราไม่ได้พูดคนอื่นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงตัวของเราครอบครัวของเรา ชุมชนของเรา แล้ววันนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การงานของเรา มันก็จะเขาเรียกว่าเป็นผลผลิตที่ออกมาสู่สังคมวันนี้ทำไมเราถึงได้ผู้นำวันนี้เราถึงมีผู้ปกครองมีคุณพ่อคุณแม่ ที่อ่อนแอ เราจะต้องย้อนกลับมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านว่าเรานั้นอ่อนแอไหม หากเราอ่อนแอเราจะต้องปรับปรุงแก้ไข ให้เกิด สิ่งที่ดีขึ้น ให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเชื่อ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวัลบะลดุตตัยยิบุยัครุจูนะบาตุฮูบิอิซนิร็อบบิฮิวัลลซีคอบุซะลายัครุจูอิลลานะกิดา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปรียบเปยพื้นที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอีหม่าน ใครก็ตามที่มีอีหม่านจะมากหรือน้อย พื้นที่แห่งนั้นมันก็จะผลิตผลผลิตที่ดีด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพื้นที่ใดที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่ามันจะอยู่ในระดับ ขั้นที่สูงหรือว่าเล็กหรือว่า เป็นการปฏิเสธเล็กหรือว่าใหญ่ แน่นอนซะเหลือเกินมันก็ฉายออกมาในไม่ช้าในสิ่งที่เป็นความสกปรก ก็อยากที่จะฝากพี่น้องให้เรานั้น ปรับปรุงตัวของเราเพื่อที่จะก้าวสู่ การเป็นมุมินที่สมบูรณ์ นะฟะอานีวะอียากุมมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม